โซนนี้ก็จะเป็นโซนนะครับ นาไผ่กิมซุงนะครับนะก็หลังจากที่ ฝนตกเข้ามานะครับนะแล้วเขาก็เริ่ม แทงหน่อเข้ามาแล้วนะครับนะเริ่มมีแหล่งอาหารเพิ่มขึ้นมานะครับนะก็ จริงๆแล้ว เราทำหน้าแล้งก็ได้นะครับนะแต่ว่าเรา หน้าแล้งเราไม่ทำนะครับนะเราก็ เก็บไว้ให้เขาขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่ง นี่เลยนะครับนะฤดูฝนก็จะ มีอาหารเพิ่มขึ้นมานะครับนะก็นี่ นะครับหน่อไม้สวยๆเลยนะครับนะเป็น ไผ่กิมซุงเป็นไผ่ที่ กินหน่อนะครับหน่อของเขาจะ อร่อย หวานนะครับ นี่ก็กินไม่ทันนะครับนะนี่นะครับ สูงเลย นะครับ กินไม่ทัน นะครับ อยากนี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ แหล่งอาหารที่เรา สร้างขึ้นมาเองนะครับนะนี่กำลังสวยๆเลย นะครับนะตัดขายก็ ขายไม่ทันนะครับ นี่กำลังงามเลยนะครับ มีท่านใดสนใจก็ มาเก็บได้นะครับนะ